สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม 2564 นะครับเจอกันสายๆแบบนี้ ยังมีฝนตกอยู่หลายพื้นที่ท่านผู้ฟังครับยังไงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดเราก็ยังไม่นิ่งยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดูแลคนละไม้คนละมือกันนะครับจะได้ฟันฝ่าไปกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราแล้วก็ในโลกใบนี้ไปด้วยกันนะครับเอาละครับวันนี้วันศุกร์ครับเดี๋ยวมีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกัน2ช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเรื่องของชุมชนประยุกต์ใช้ดิจิทัลเพิ่มยอดขายแล้วก็ลดต้นทุนนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่300ชุมชนก็เตรียมที่จะขยายผลต่อจะเดินหน้ากันอย่างไรต่อไปที่มาที่ไปตรงนี้ เดี๋ยวพูดคุยกับคุณชินาวุฒิชินประยูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ วันนี้วันศุกร์ท่านผู้ฟังครับเก็บตกเศรษฐกิจแน่นอนพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับเรื่องของธนาคารออมสินที่ออกมาตรการพักชำระหนี้นาน6เดือนเพื่อช่วย ลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยซึ่งมีจำนวนกว่า 750,000 รายด้วยกันนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณมงคลลีลาธรรมในฐานะกรรมการธนาคารออมสินนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วก็ส่งคำตอบของท่านนะครับมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น SMS พิมพ์ข้อความ แล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีไปนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ให้ความช่วยเหลือ ลูกค้าของธนาคารที่เป็นลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยนะครับด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้เป็นเวลานานสูงสุด6เดือนโดยมีการประเมินว่าจะสามารถช่วยเหลือลูกค้า ที่มีสิทธิตามมาตรการนี้ได้ถึง 750,000 ราย เป็นจำนวน 750,000 รายนะครับส่วนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้เป็นเวลานานสูงสุด 6 เดือนนะครับโดยมีการประเมินว่าจะสามารถช่วยเหลือลูกค้า ที่มีสิทธิ์เข้าโครงการนี้เนี่ยนะครับได้เป็นจำนวนถึง 750,000 รายด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ให้ความช่วยเหลือกับลูกค้าเป็นลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยของธนาคารด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้ 6 เดือนโดยมีการประเมินว่าจะสามารถช่วยเหลือลูกค้าที่ติดตามมาตรการนี้ได้ประมาณ 700,000 ประมาณเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับตัวเลขกลมๆนะฮะตัวเลขกลมๆส่งคำตอบมา SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 22 กรกฎาคมเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณภัทราพรอ่อนแก้วนะครับเป็นผู้โชคดีประจำวันที่ 22 กรกฎาคมเมื่อวานนี้นะครับมาถึงช่วงของ ข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของลูกค้าที่เป็นลูกหนี้กลุ่มที่เป็นลูกค้ารายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับจึงได้ออกมาตรการ พักชำระหนี้เป็นเวลานานสูงสุด 6 เดือนพักทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ก็คือเดือนนี้ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2564 นี้นะครับโดยความช่วยเหลือจะแบ่งออกเป็น 2 เฟสด้วยกันเฟสแรกเริ่มวันที่ 25 กรกฎาคมและเฟสที่ 2 ก็คือช่วงเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งธนาคารจะ ทยอยส่ง SMS ไปให้กับลูกค้าแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo นะครับให้ท่านกดรับสิทธิ์เพื่อขอพักชำระหนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo จนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับกรณีที่ลูกค้ายังไม่มีแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนใช้งานได้ด้วยตนเองหรือว่าติดต่อที่ธนาคารออมสิน ได้ทุกสาขานะครับซึ่งจากฐานข้อมูลลูกค้าสินเชื่อของธนาคารมีการประเมินว่าจะสามารถช่วยเหลือลูกค้าที่มีสิทธิ์พักหนี้ตามมาตรการนี้เป็นจำนวนมากถึง 750,000 รายด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลครับเอาละครับมาถึงช่วงของเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณชินาวุฒิ ชินะประยูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเรื่องการขยายผล ชุมชน 300 ชุมชนเพื่อประยุกต์ใช้ดิจิทัลเพิ่มยอดขายและลดต้นทุนแนวคิด ที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณชินาวุฒิครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับช่วงนี้เราคงต้อง work from home กันหน่อยนะฮะคุณชินาวุฒิฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้ล็อกดาวน์ก็ทุกคนราชการก็100%ครับที่ดีป้าก็ใช้นโยบาย100%เหมือนกันครับ
ใช่ครับจะได้เป็น
ครับ
ให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่าเราช่วยกันเต็มที่คนละไม้คนละมือเนี่ยบ้านเมืองจะดีขึ้นไปเองนะฮะเอาละเรื่องของชุมชนประยุกต์ใช้ดิจิตอลเพิ่มยอดขายลดต้นทุนขยายผล300ชุมชนนี่แนวคิดที่มาที่ไปนี่เป็นยังไงครับคุณชินาวุฒิครับ
ครับ ครับจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดประมาณสัก4 ปีที่ดีป้าถูกก่อตั้งมานะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ชุมชนเองครับเขาก็ต้องเผชิญกับวิกฤตต่างๆเหมือนกันนะครับก่อนหน้าที่จะมีโควิดช่วงโควิดนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แต่ว่าก่อนหน้าจะมีโควิดการขายของ อะไรต่างๆเนี่ยที่มันปรับมาเป็นรูปแบบของออนไลน์บ้างนะครับไอ้เรื่องของต้นทุนต่างๆที่ชุมชนถ้าเป็นชุมชนเกษตรนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวปลูกพืชไร่พืชต่างๆเนี่ย ก็ใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือจะทำยังไงให้ชุมชนเนี่ยเขาเข้าถึงเทคโนโลยีจริงๆครับ
ครับ อืมครับ
เทคโนโลยีกับชุมชนนี่เรียกว่าเป็นเรื่องที่ต้องมีวิธีการนะครับที่เราต้องคิดว่าทำยังไงให้เขาเข้าถึงเทคโนโลยีและใช้งานได้จริงๆแล้วก็ต้นทุนไม่สูงเกินไปแล้วก็ใช้ได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความยั่งยืนอันนี้เป็นโจทย์สำคัญเลยนะครับ
ครับ อืมโจทย์ยากด้วยนะฮะ
การที่จะให้ชุมชนเข้าถึงเทคโนโลยีได้เนี่ยมันก็ต้องเรียกว่ารัฐเองคงไม่ใช่มีบทบาทที่จะลงไปทำทุกอย่างได้นะครับหรือไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เขาแล้วบางครั้งก็เราก็เห็นอยู่หลายๆเคสที่ผ่านมาว่าบางครั้งเทคโนโลยีหลายๆอัน
ครับ
ก็ยังไม่ถูกนำไปใช้ผมยกตัวอย่างเช่นมันก็ยังมีปัญหาเรื่องของผลิตผลหรือผลิตภาพการเกษตรที่เราอาจจะแบบหลายๆพืชเนี่ยเราก็แข่งกับหลายๆประเทศไม่ได้ต้นทุนเราสูงกว่า
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวเป็นการปลูกอ้อยเลี้ยงน้ำตาลก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยเราจะทำไงให้เราสามารถเอาเทคโนโลยีพวกนี้ไปให้ชุมชนใช้งานแล้วเขาสามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วเขาสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีพวกนี้ไปช่วยในการหนึ่งก็คือลดต้นทุนนะครับในการผลิตหรือลดต้นทุนในการผลิตของในการเพาะปลูกนะครับสองก็คือทำยังไงให้เขาเพิ่มรายได้ได้มีช่องทางตลาดใหม่ๆนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ทำงานร่วมกับตัวสตาร์ทอัพเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
เราเนี่ยมีสตาร์ทอัพเป็นพระเอกนะครับเราลงทุนกับสตาร์ทอัพไว้เยอะนะครับแล้วเราก็ขึ้นทะเบียนสตาร์ทอัพกับ
อืม
product ที่ดีๆของสตาร์ทอัพไว้นะครับก็จะมีสตาร์ทอัพที่เป็น เกี่ยวข้องกับด้านชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพด้านเรื่องของแพลตฟอร์มด้านอีคอมเมิร์ซนะครับสตาร์ทอัพที่เป็นเรื่องของเกษตรนะครับ สตาร์ทอัพที่เป็นเรื่องของการทำเรื่องของ
ครับ
smart farming นะครับการทำก็ไอ้พวกเกษตรอัจฉริยะนะครับสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องของโลจิสติกนะครับการทำไงให้พืชผลถูกส่งออกมาถึงมือผู้บริโภคโดยตัดคนกลางออกเนี่ยได้รวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราลงไปทำงานร่วมกับชุมชนนะครับเช่นหนึ่งชุมชนเนี่ยดีป้าจะ
ครับ
define ว่าสัก20ครัวเรือนถือว่าเป็นหนึ่งวิสาหกิจนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าชุมชนหนึ่งเขารู้อยู่แล้วแหละถ้าเราเอาโดรนไปบินเนี่ยเราใช้โดรนในการ
อืม
หว่านเมล็ดพ่นยานะครับหรือ
ครับ
ใช้การมอนิเตอร์ไอ้ตัวการปลูกข้าวเนี่ยต้นทุนจากต่อไร่เนี่ย 8,000 อาจจะเหลือสัก 5,000 นะครับ
ครับ
อันนี้เขาทำได้แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยปัญหาคือมันเป็น small scale หรือเป็น ไร่ขนาดเล็กนะครับก็เป็น มีปัญหาว่าถ้าเกษตรกรหนึ่งคนจะเอาโดรนขึ้นบินเนี่ยต้นทุนคงไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
นะครับสิ่งที่ดีป้าไปทำก็คือใช่สิ่งที่ดีป้าไปทำก็คือเราก็จับ matching นะครับชุมชนสัก 20 ครัวเรือนมีพื้นที่พอสมควร
ครับ
แล้วเราก็เอาโดรนไปให้เขาใช้นะครับก็มีสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องของโดรนนะครับอย่างนี้ก็จะทำให้ต้นทุนเกษตรกรเนี่ยเขาเข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทดลองใช้พอเขาใช้แล้วก็เห็นว่ามันสามารถลดต้นทุนให้เขาได้จริงเพิ่มผลผลิตให้เขาได้จริงนะครับเราเชื่อว่าปีถัดๆไปเขาก็จะสามารถเข้ามา
อืม ครับ
ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับในการทดแทนนะครับการที่จะทำพวกนาหว่านหรือ วิธีการผลิตแบบเดิมที่ใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงสูญเสียค่าวัตถุดิบไปค่อนข้างสูงนะครับหรือถ้าเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับถ้าเขาเป็นชุมชนท่องเที่ยวเขามีหนึ่งก็คือมีวัฒนธรรมใช่ไหมครับมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่คนอยากเข้าไปเห็นนะครับมีเรื่องของ
ครับ
Product ที่เป็นสินค้าชุมชนนะครับเราจะทำยังไงให้มันมีแพลตฟอร์มที่มีคอนเทนต์ดีๆมี story ดีๆแบบเนี้ยเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวต่างๆเราก็ต้องเอาสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องของ
อ๋อ
digital content นะครับไม่ว่าจะทำเรื่องของเดี๋ยวนี้เที่ยวแบบโควิดก็ต้องเป็นทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเขาเห็นว่าเขาอยากมาเที่ยวก่อนก็ต้องเอาเทคโนโลยีอย่าง
อ่า
AR VR ไปใช้ นะครับไปสร้างคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจสำหรับแต่ละชุมชน
ครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาสามารถที่จะเห็นว่าชุมชนนี้น่าเที่ยวนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับนอกจากน่าเที่ยวแล้วเขาอาจจะมี product หรือมีสินค้าที่พร้อมขายอยู่แล้ว นะครับ
อืม
แพลตฟอร์มพวกนี้ที่เป็นแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวก็ปรับตัวเองมาเหมือนกันนะครับหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยที่เป็นน้องสตาร์ทอัพเนี่ย
อ่า
ก็สามารถขายสินค้าไปได้พร้อมกับการที่กระตุ้นให้คนอยากท่องเที่ยวไปด้วย นะครับเป็นเรื่องของการทำ
ครับ
storytelling ทำเรื่องของ เราจะมีพวก influencer แพลตฟอร์มก็คือพวกที่จะทำไงให้มัน อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาหันมารีวิวเรื่องของชุมชนพวกนี้มากขึ้นด้วยนะครับสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือดีป้าเนี่ยเราทำงานโดยที่เราทำไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเรามีสตาร์ทอัพอีกตอนนี้ที่ขึ้นทะเบียนกับเราก็ 300-400 รายนะครับลงไปช่วยกันทำงานกับชุมชนนะครับทำไงให้ชุมชนเขาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีโดยที่ เราก็จะมี criteria หลายๆเรื่องนะครับเช่น เราก็จะถามเขาว่าสมมติเราลงเงินไปให้เขาชุมชนหนึ่งไม่เกิน 500,000 บาทที่เป็นทุนสนับสนุนนะครับส่วนใหญ่ชุมชนจะสมทบมาด้วยนะครับนอกจากนั้นก็คือแล้วระยะยาวหลังจากที่ทุนหมดแล้วเขาจะอยู่ยังไงนะครับ เราก็บอกว่า ถ้าเราทำให้เขาเชื่อได้ว่าถ้าทำเป็นเรื่องของเกษตรทำ smart farming เขาลดต้นทุนได้นะเขาเพิ่มผลผลิตได้นะ เขาสามารถหาช่องทางการจำหน่าย product เขามีคุณภาพมากขึ้นนะถ้าเขาเห็นก่อนเนี่ย เราเชื่อว่าปีถัดๆไปเขาก็หันมาใช้เทคโนโลยีพวกนี้เองนะครับในขณะเดียวกันอย่างเยอะเช่นพวกเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเราก็เชื่อว่า
ครับ
ถ้าเราเตรียมความพร้อมไว้วันหนึ่งที่ประเทศมันเปิดนะครับเลิกคลายล็อกดาวน์นะครับ มันก็น่าจะทำให้คนเนี่ยอยากไปเที่ยวอยากไปหาตอนนี้คนก็อยากเที่ยวแบบไม่อยากเที่ยวแบบแออัดละนะครับมีการบริหารจัดการการท่องเที่ยวที่มันดีขึ้นกระจายการท่องเที่ยวออกไปยังเมืองรองต่างจังหวัดตอนนี้คนก็พยายามออกไปเที่ยวแบบนั้นมากขึ้นเราก็เชื่อว่าคอนเทนต์พวกนี้จะกระตุ้นให้สุดท้ายนั้นจะมีรายได้กลับเข้าไปที่ชุมชนครับ
อ่า อ่าครับ อืมถ้าอย่างนั้นคำว่าชุมชนในนิยามของคุณชินาวุฒิเนี่ยหมายถึงอะไรอะ
ครับชุมชนเนี่ยเรามองถึงวิสาหกิจนะครับที่เป็นวิสาหกิจชุมชนจริงๆนะครับก็คืออาจจะเป็นหมู่บ้านนะครับเป็น กลุ่มเกษตรกรนะครับอย่างน้อยเราบอกว่ามีสัก20ครัวเรือนนะครับร่วมกันทำอะไรบางอย่างเช่นถ้าเขาทำเรื่องของการท่องเที่ยวกับสินค้าสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยก็รวมตัวกันมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ เราก็จับ startup matching ลงไปทำงานด้วยนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นชุมชนเกษตรนะครับเขาก็จะมี ชุมชนที่ทำเรื่องของเกษตรอยู่สัก20ครัวเรือนขึ้นไปนะครับก็เป็นสมาชิกในชุมชนแล้วก็เข้ามาทำงานกับเราครับครับ
ครับ อ๋อหมายถึงว่านิยามเนี่ยมันไม่ได้
เพราะนั้น
fix แปลว่าจะต้องเป็นเกษตรกรเท่านั้นอาจจะเป็นชุมชนสมมตินะครับผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่อำเภออะไรดี อำเภ
ครับ
อเมืองจังหวัดพิษณุโลกอย่างนี้เป็นต้นสมมติว่านะฮะสมมติว่าเป็นไปได้ใช่ไหมฮะอย่างนี้
ครับ ครับจริงๆจริงๆเราค่อนข้างจะ fix ว่าต้องเป็นจะมี criteria อยู่ครับพอดีดีป้าเนี่ยก็จะมีทุนแต่ละประเภทครับ
นะฮะอ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้าเป็นโรงแรมเลยเนี่ยเรามีทุนที่เรียกว่า transformation fund อันนั้นโรงแรมขอได้เลยครับขอได้ตรงเลย matching กับเราแล้วก็ทำงานขอได้เลยครับตอนนี้เราก็เปิดอยู่นะครับมีคูปองสำหรับพวก
ครับ ขอได้เลยนะฮะ ครับ
SME ที่เป็นพวกเกษตรพวก พ่อค้าแม่ค้า ขายปลีกรายย่อยสมมุติอยากใช้ระบบ
อืม
POS นะครับเราก็มีคูปองให้
อ่า
10,000 บาท service จากสตาร์ทอัพ 30,000 บาทเขาก็ลดไปแล้วเหลือ 20,000 บาทต่อปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนั้นเรามีทุนสนับสนุนอีกชุดหนึ่งนะครับแต่อันนี้ต้องเป็นชุมชนจริงๆแล้วก็ทำงานหมายความว่าอาจจะต้องมีทะเบียนเกษตรกรนะครับอาจจะต้องมีการขึ้นทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
อ่าใช่ อ๋อ
แล้วก็มีคนที่มารวมตัวกันอย่างน้อย
ครับ
20 ครัวเรือนแล้วก็ทำงานในลักษณะนี้ครับก็จะเป็นทุนเนื่องจากว่าถ้าเป็นทุนก้อนนี้ทางดีป้าเองก็
อ๋อ
เข้าใจว่าทางชุมชนก็จะไม่มีเงินมา matching ค่อนข้างเท่าไหร่นะครับเราก็จะให้เป็น
อ่า
grant ไปแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ชุมชนเองเขาก็ต้องเห็นประโยชน์ว่าโครงการนี้ไม่ใช่เป็นโครงการที่ grant เงินไปแล้วก็สมมุติว่ามีสตาร์ทลงไปทำ6
อืม
เดือนปีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายโครงการเราก็เห็นหลายๆโครงการว่ามันก็ fail ก็คือไปต่อไม่ได้นะครับอันนี้เราต้องให้เขาว่าลงไปทำสตาร์ทอัพเนี่ยต้องลงไปทำแผนธุรกิจกับชุมชนก่อนด้วยนะครับในการพิจารณาว่าเราก็จะช่วยชุมชนต่อไปยังไงชุมชนถ้าใช้เทคโนโลยีนี้แล้วระยะยาวจะอยู่ยังไงนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
เทคโนโลยีนี้จะถูก adopt ใช้โดยชุมชนด้วยวิธีการแบบไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นกระบวนการทำงานที่เราเหมือนกับเรามีมดงานนะครับก็คือสตาร์ทอัพเนี่ยลงไปช่วยเราทำงานตรงนี้นะครับโดยที่
อ่าครับ ครับ
มดงานของเราเราก็ขึ้นทะเบียนแล้วเราเช็คประวัติแล้วเรา certify product แล้วนะครับไม่ใช่เราก็ไม่อยากให้ใครไปหลอกชุมชนว่าเฮ้ย
อ่า
นี่ทำเว็บไซต์สิหนึ่งเว็บไซต์ขึ้นมาสุดท้ายเว็บไซต์ไม่มีคนเข้า ขายไม่ได้อันนี้เราก็ไม่สนับสนุนให้เกิดขึ้นครับครับ
ครับ อ่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆคือชุมชนเนี่ยต้องเริ่มจากการรวมกลุ่มกันก่อนถูกไหมฮะแล้วก็ค่อยไปคุยกับดีป้าหรือยังไงฮะ
ใช่ครับเราก็จะมีการเปิดรอบรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะครับดีป้าเองก็จะมีสาขานะครับอยู่ทั่วประเทศนะครับทางสาขาเองก็จะช่วยในการประชาสัมพันธ์แล้วก็รับสมัครนะครับพวกชุมชนต่างๆที่เข้ามา
ครับ
ใช้เทคโนโลยีพวกนี้นะครับที่ผ่านมาก็เราก็มีโครงการตั้งแต่อย่างที่บอกครับก็มีพวกนี้ครับถ้าเป็นเรื่องของเกษตรก็มี
ครับ
Smart Farming นะครับมีการทำพวกโรงเรือนอัจฉริยะนะครับมีพวก
อืม
เกี่ยวกับ <coughs> ขอโทษนะครับเทคโนโลยีโดรนนะครับ
ครับ ครับ
ขออภัยครับ
อ่าฮะ
มีเทคโนโลยีเรื่องของการ ท่องเที่ยวนะครับ เรื่องของการทำเรื่องของอีคอมเมิร์ซนะครับ การค้าขายนะครับทำไงให้เขาสามารถ
ครับ
ขายในโลกที่เป็นพวก social commerce หรืออีคอมเมิร์ซได้นะครับ
อืม
มีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาความปลอดภัยในชุมชนก็ได้นะครับ
อืม
ทำยังไงให้ชุมชนเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เอาเทคโนโลยีต่างๆเข้าไป adopt ใช้ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น smart living นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็น
ครับ
concept เดียวกับ smart city ย่อยๆนะครับทำไงให้เขาสามารถสร้างอาชีพใหม่ มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินมากขึ้นนะครับ
อืม
บางชุมชนเมื่อก่อนเราก็เคยทำอย่างเช่น สมมติว่าชุมชนมีเรื่องของช้างป่าเข้ามารบกวนนะครับ เราก็มีเทคโนโลยีอย่างการ
อ่าครับ
alert นะครับทำเรื่องเรียกว่าเป็นช้าง alert นะครับทำกับสตาร์ทอัพเหมือนกันนะครับ ก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยไปให้ชุมชนเขาใช้เพราะงั้นพอมีช้างป่ามามันก็สามารถแจ้งเตือนได้นะครับ มีการ track ข้อมูลนะครับ
อืม
มีการศึกษาพฤติกรรมของช้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือกรณีบางชุมชนเนี่ยเขาอนุรักษ์การท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ด้วยการที่บอกว่าเขาจะอนุรักษ์พวกปลาพยูนเนี่ยครับเราก็ใช้เทคโนโลยีโดรนนะครับในการ surveillance เทคโนโลยีคือไปดู แล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยให้พยูนซึ่งอันนั้นอ่ะมันเป็นเสน่ห์ของชุมชนที่ทำให้คนจะกลับไปเที่ยวนะครับที่ลิบงอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม
ครับ
อ๋อครับนั่นแปลว่าตอนนี้เรามีชุมชนที่สามารถให้ดูเป็นตัวอย่างได้แล้วใช่ไหมฮะถ้าเกิดใครสนใจเข้ามานะครับ
ครับ ใช่ครับมีทั้งชุมชนที่เป็นเรื่องของการใช้เกษตรนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพวกทำ smart farm นะครับมีเรื่องของการทำไอ้พวกโรงเรือนอัจฉริยะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่เราทำไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจุดเริ่มต้นคุณชินาวุฒิมีคำแนะนำไหมครับว่าเขาต้องเริ่มยังไงก่อนถึงจะเข้ามามีส่วนร่วมกับทางดีป้าได้เนี่ย
ครับจริงๆก็เข้ามาศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับในเว็บไซต์ของดีป้าได้นะครับแล้วก็ สามารถเข้ามาที่ Facebook ของดีป้านะครับทักแชทมาหรือทาง LINE แอดของดีป้าก็ได้นะครับจริงๆทางดีป้าจะมีฝ่ายหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเลยครับเรียกว่าฝ่ายส่งเสริม เทคโนโลยีของชุมชนนะครับที่เขาดูแลนะครับการพัฒนานะครับแล้วเข้าถึงตัวชุมชนโดยเฉพาะเลยครับเพราะงั้นตรงนี้
อืม
ทางดีป้ายินดีที่จะให้เป็นเรียกว่าเราเป็นพี่เลี้ยงนะครับเราไม่ได้ทำหน้าที่แค่บอกว่านี่คุณไป
ครับ
เขียน proposal หรือเขียนโครงการเข้ามานะครับเราจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับในการที่จะเลือกเทคโนโลยีต่างๆที่เหมาะสมกับชุมชนแต่ละชุมชนนะครับเลือกสตาร์ทอัพนะครับหาสตาร์ทอัพที่มีเทคโนโลยีนั้นๆที่ชุมชนต้องการและต้องการแล้วก็สามารถที่จะ อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับสร้างรายได้ได้นะครับแล้วก็ช่วยลดต้นทุนของชุมชนได้ครับ
อืมครับ อืมครับเอาละเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในรายละเอียดติดต่อกับทางดีป้าโดยตรงนะฮะ
ครับได้ครับ ครับ
ครับแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มันจะมี detail ในแต่ละชุมชนออกไป ในส่วนที่เป็นปลีกย่อยอะไรพวกนี้ท่านยังไม่ต้องกังวลใช่ไหมฮะเอาหลักคิดก่อนเอา concept ก่อนแล้วมาคุยกันก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับสามารถเข้ามาปรึกษานะครับกับเจ้าหน้าที่ดีป้าก่อนได้เลยครับ
ครับ
โครงการทุกโครงการจริงๆทั้งถ้าเป็น SME เองนะครับหรือเป็น เรียกว่าเป็น ตัวผู้ประกอบการโรงงานอะไรต่างๆนะครับไอ้พวกโรงแรมเนี่ยครับพวกนี้ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับเราก่อนได้เลยครับหรือจะปรึกษากับสตาร์ทอัพนะครับเราก็จะมี
ครับ
list ของสตาร์ทอัพอยู่ ในตัวเว็บไซต์ดีป้านะครับมี เว็บไซต์ที่เป็นเราเรียกว่าเป็นตลาดนะครับตลาดเทคโนโลยีที่อยู่ในนั้นด้วยในเว็บไซต์ของดีป้านะครับว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรให้เลือกใช้ได้บ้างนะครับซึ่งสตาร์ทอัพของดีป้าเองเขาก็จะได้รับการ training หมดแล้วว่าเรามี
ครับ
mechanism หรือมีกลไกอะไรบ้างที่จะ support ก็สามารถแชทไปคุยกับพวกสตาร์ทอัพพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือจะคุยกับดีป้าโดยตรงก็ได้เหมือนกันครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณชินาวุฒิครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับคุณชินาวุฒิชินประยูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ด้านเศรษฐกิจดิจิทัลกลุ่มงานเศรษฐกิจดิจิทัลสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าท่านผู้ฟังครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้เรื่องของการพักหนี้ มาตรการการพักหนี้ซึ่งออกโดยธนาคารออมสินนะครับนานถึง6เดือนจะช่วยลูกหนี้รายย่อย 750,000 รายได้อย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้พูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมในฐานะกรรมการธนาคารออมสินนะครับ ปิดท้ายกันที่คำถามครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ให้ความช่วยเหลือกับลูกค้าที่เป็นลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยของธนาคารนะครับด้วยการออกมาตรการพักชำระหนี้เป็นเวลานาน6เดือน โดยมีการประเมินนะครับว่าจะสามารถช่วยลูกค้าที่มีสิทธิ์เข้ามาตรการนี้ได้เป็นจำนวนกี่รายส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ